รวม สิบสาม พิกัดที่เขาดาวทั่วไทย จิรวมมาให้แล้วมีที่ไหนบ้างตามมาดูกัน
ที่แรกงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า ที่สวนนาคราภิรมย์
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาจัดยิ่งใหญ่มาก
ท่ามกลางความงามของพระปรางวัดอรุณ แลนด์มาร์คสำคัญของไทย กับการแสดงโชว์พิเศษจัดเต็มทั้งแสง สี พลุสุดอลัง พลุเก้าองค์ยาวกว่า เจ็ด นาที และมีการแสดงวัฒนธรรมและมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังด้วยนะ ที่ต่อมาที่ไอคอนสยามกับการแสดงพลุสุดตระการตา ความยาวถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร เหนือโค้งน้ำเจ้าพระยาจิเคยไปดูปีก่อนๆคือสวยมากจริงและพิเศษไฮไลท์ปีนี้มีลิซ่ามาโชว์ด้วย
และพิ
และศิลปินตัวท็อปอีกมากมายตลอด สาม วันเลย ถัดมาเป็นที่เซ็นทรัลเวิลด์
ที่ที่ชื่อว่าเป็นไทม์สแควร์แห่งเอเชีย
พลุแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
ศิลปินคือคับคั่ง
ทางฝั่งสุขุมวิทก็มีงาน M District Winter Wonderland ที่ Emporium M Quartier และ M Sphere เป็นบรรยากาศดินแดนแห่งความสุข สนุกสนาน เต็มไปด้วยความน่ารักของเหล่าของเล่นวินเทจ มีต้นคริสต์มาสสุดอลังและมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ต่อมาเป็นที่เอเชียทีคชมพลุสุดอลังการริมโค้งน้ำเจ้าพระยา ที่ออกแบบโดยมืออาชีพระดับโลก และมีคอนเสิร์ตจากวงร็อกระดับตำนานของไทย มาที่เชียงใหม่กันบ้าง กับงาน Amazing เชียงใหม่เขาดาวที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์งานนี้ทททเขาก็จัดเต็ม กับการประดับไฟสุดยิ่งใหญ่ในรูปแบบของสวนแสงอันวิจิตรงดงาม ที่ผสมผสานระหว่างงานศิลป์เทคนิค แสงสีตระการตา และมีไฮไลท์คือมินิคอนเสิร์ตของน้องแบมแบม และในงานยังมีเวิร์กช็อปงานคราฟต์เก๋ๆด้วยนะ มีการแสดงวัฒนธรรมล้านนา และพลุสุดอลังการ ฝั่งพัทยาเขาก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ในธีม Carnival of Happiness ที่เนรมิตชายหาดพัทยาให้เป็นคอนเสิร์ตริมหาดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ แบบจัดเต็มศิลปินชื่อดังตลอด สาม วัน สาม คืน ส่วนหัวหินเขาก็ไม่น้อยหน้านะ มีพลุสุดอลัง มีน้องยุกยอมศิลปินสุดฮอตจากเกาหลีวง ก็อตเซเว่น มาโชว์และร่วมเขาดาวด้วย ที่บลูพอร์ตหัวหินเขาก็มีสวนคริสต์มาสยักษ์สุดอลังการ ตกแต่งแสงสีพร้อมการแสดง Illumination Mapping
ฝั่งอุดรเขาก็มีงานใหญ่ ศิลปินดังเพียบ และพลุสุดอลังที่ยูดีทาวน์
ที่ขอนแก่นพบกับการแสดงโดรน ห้าร้อย ลำเป็นครั้งแรกของจังหวัดขอนแก่นเลย พร้อมพลุสุดอลังการที่ประตูเมืองขอนแก่น ที่โคราชเขาจัดงานโคราช Flora Fest and Countdown เนรมิตสวนดอกไม้บานสะพรั่งเต็มลานย่าโม พร้อมฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง และสวนสนุกเครื่องเล่นนานาชนิด ลงใต้ที่หาดใหญ่เขาก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ แสงสีสุดอลังการกับกิจกรรม Interactive Content Mapping สร้างรูปตัวเองลงบนตึกกลางเมืองครั้งแรกในไทย และก็ยังมีอุโมงค์ แอล อี ดี Tube Mapping และพลุฉลองส่งท้ายปีเก่าด้วยนะ เฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ทั่วประเทศแบบนี้ อย่าลืมเลือกพิกัดที่ชอบ แล้วออกไปสร้างโมเมนต์แห่งความสุขส่งท้ายปีกันนะคะ